มาเยี่ยมบ้านพี่หนุ่ยเนี่ยนะครับผมอยากจะเห็นเขาเรียกว่าเป็น rare item เล่นฟุตบอลมาขนาดนี้ของเก็บเยอะมากโหบางอย่างที่ผมบอกเลยว่าไม่น่าจะมีรายการไหนเคยมาถ่ายนะฮะผมขออนุญาตถามสายปาร์ตี้ไหม
ก็มีเด็กต้องมีเพราะเราดนตรีกีฬาก็ต้องมีคาราโอเกะมีดนตรี
<laughs> อ่า ไม่ผมแอบเห็นมุมเครื่องดื่มนิดๆแล้วล่ะ
อ้าว
เอาตรงๆตอนนี้เนี่ยหกสิบหกแล้วแต่สุขภาพยังแข็งแรง
แหมย้ำนะ
<laughs> ฉายาเกลนฮอตเดิลเมืองไทยหรือว่ามิดฟิลด์เท้าช่างทองเนี่ยทรงผมก็ใช่ก็ลีลานี่ก็ใช่
บอกตรงๆเลยว่าไม่รู้จัก
พี่หนุ่ยอธิบายคำว่าดาราเอเชียหน่อยปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีแล้วใช่ไหม
ปัจจุบันยังมี โอ้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอตัดสินใจนะมันก็เหนื่อยแล้ว
อ่า
พี่ฤทธิ์บอกฮะดาราเอเชียเหรอมึงต้องไป
แต่ว่าผมเห็นอันนี้ฮะเหรียญ Queen Star ครับ
อ่าครับ
นี่กด Queen Star ไปก็คือ All Star เจ็ดครั้งครับคนธรรมดาที่ไหนทำได้
ครับ
แต่อันนี้ครับคือที่เราทิ้งท้ายไว้นี่คือรองเท้าทองคำฮะผมว่าไม่น่าจะมีคนเคยเห็นเท่าไหร่นะ BUBBLE WAY กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ อี พี นี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับตำนานนักเตะแบงค์บัวหลวงพี่หนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลนะครับสวัสดีอีกครั้งครับพี่หนุ่ยครับ
สวัสดีครับยินดีครับ
เอ วันนี้ผมหาพี่หนุ่ยไม่ไกลจากสนาม
สโมสรไม่ไกลครับ
คือผมเข้ามานี่นะมันใหญ่มากคือเป็นครอบครัวใหญ่
เพราะเรามีพี่น้องเจ็ดคน
พี่หนุ่ยเป็นคนที่เท่าไหร่
เป็นคนที่หกผู้ชายห้าคนผู้หญิงสองคนแต่ผู้ชายก็เล่นฟุตบอลหมดเลยนะครับ
ครับ อ่าคือมาเยี่ยมบ้านพี่หนุ่ยเนี่ยนะครับผมอยากจะเห็นเขาเรียกว่าเป็น rare item เล่นฟุตบอลมาขนาดนี้ของเก็บเยอะมากเขาเรียกอะไรตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
ครับ เขาเรียกเรือนเพชรก็ที่จริงคุณแม่ชื่อเพชรต้องขอบคุณคุณพ่อที่ว่าเรามีของรางวัลแล้วเราก็มากองกองพ่อก็ไปซื้อตู้เก่าๆใบหนึ่งแล้วก็มาเอาของรางวัลเก็บจนมันโอ้โหมันก็เยอะ
อืม อืม เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็จะเล่าความหลังด้วยเพราะว่าโอ้โหบางอย่างที่ผมบอกเลยว่าไม่น่าจะมีรายการไหนเคยมาถ่ายนะฮะเดี๋ยวจะไปนั่งคุยกันก่อน
อ๋อ
บ้านใหม่พี่หนุ่ยก่อนคุยเรื่องราวชีวิตหน่อยเพราะว่าเราติดค้างไว้แล้วเรื่องราวชีวิตบนถนนลูกหนังของเฉลิมวุฒินี่เยอะมากวันนี้ขออนุญาตพี่หนุ่ยพาเยี่ยมบ้านหน่อยนะฮะเชิญเลยครับพี่หนุ่ยครับอ่ะ
ครับ เอ่อพอเปิดประตูเข้ามาหลังบ้านเข้ามาก็ต้องมาสู่ห้องรับรองมีห้องสำหรับจัดเลี้ยงเล็กๆก็
ก็ไม่เล็กนะ
<laughs>
พี่แล้วโอ้โหบริเวณหน้าบ้านนี่ผมชอบมากเลยนะ feel แบบเนี้ย
ครับก็คอนเซปต์ก็คือมีลานจัดเลี้ยงมีสนามหญ้าไว้เอ็กซ์ไซส์
ผมขออนุญาตถามสายปาร์ตี้ไหม
ก็มีเด็กต้องมีเพราะเราดนตรีกีฬาก็ต้องมีก็ต้องมีคาราโอเกะมีดนตรี
<laughs> อ่า ไม่ผมแอบเห็นมุมเครื่องดื่มนิดๆแล้วล่ะ
อ้าวก็จริงๆแล้วเนี่ยทำไว้สำหรับรองรับเนี่ยก็ยังติดกระตุกกับพี่เป็ดผมบอกบ้านจะเก่าแล้วพี่เป็ดยังไม่ได้มาฉลองอะไรกันเลย
เออ คือนักฟุตบอลเล่นบอลกันมาก็ยังเจอหาพบหากันเป็นปกติ
ยังเจอหาพบกันปกติ
อ่ะเดี๋ยวคงจะต้องหาสักมุมหนึ่งนั่งคุยเรื่องราวฟุตบอลกับพี่หนุ่ยหน่อยแล้วเดี๋ยวจะไปดูของที่เก็บไว้
ยินดี
rare item ด้วย เอาตรงๆ ตอนนี้เนี่ยหกสิบหกแล้ว แต่สุขภาพยังแข็งแรง
แหมย้ำนะ
<laughs>
<laughs> ถ้าเราออกกำลังกายน้อยเราก็ต้องกินลดน้อยลงหน่อยก็ต้องรักษาแต่ยังไงมันก็ไม่เหมือนเก่า
พูดแล้วเหมือนเราเลยนะ แต่พี่หนุ่ยเนี่ยตั้งแต่ผมเป็นเด็กอ่ะจนถึงปัจจุบันผมก็เห็นพี่หนุ่ยทรงนี้แหละ
หมายถึงแก่มาตั้งแต่เด็ก
ไม่หมายถึงว่ารูปร่างก็จะทรงแบบนี้แหละ ฉายาเกลนฮอตเดิลเมืองไทยหรือว่ามิดฟิลด์เท้าช่างทองเนี่ย ทรงผมก็ใช่ ก็ลีลานี่ก็ใช่ อืม
บอกตรงๆเลยว่าไม่รู้จักตอนที่พี่โย่งกลับมาจากอังกฤษผมพูดกับผู้สื่อข่าวเฮ้ยแม่งเหมือนเกล็นฮอดเดิลซึ่งเราไม่รู้จักแต่พอได้มาติดตามเฮ้ย
เอกชัยนพจินดา ครับ เออ เออ
มันก็มีส่วนที่คล้ายๆในลีลานะแต่หน้าตาไม่รู้แยกเอาเองแล้วกันนะครับเกล็นฮอดเดิลก็ดันใส่เบอร์สี่แล้วอาจารย์ประวิตรก็มอบเบอร์สี่ให้เราใส่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเกล็นฮอดเดิลแต่ว่าเบอร์เดียวกันด้วยแล้วติด
ครับ อืม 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 บังเอิญ อืมครับ
บังเอิญทุกอย่างแล้วก็พี่โย่งก็เลยใส่ข้อมูลตรงโน้นนี่คือเกล็นฮอดเดิลเมืองไทยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ปิยพงศ์ก็แอบเรียกเกล็นฮอทดอกแล้ว
นะ
<laughs> นิดหน่อย
นี่ก็อำกันเรื่อยเลยแต่ทรงผมนี่ก็คือเราไว้อย่างนั้นมาอยู่แล้วใช่ไหม
เอางั้น ไม่ถ้าเปลี่ยนแฟนคลับจำไม่ได้ก็เลยต้องไปเคยเปลี่ยนนะนะ
อ่า <laughs> อ่า อ่า
พี่ใช่เฉลิมวุฒิไหมครับก็เลยต้องกลับมาทรงเดิมเออพี่เฉลิมวุฒิใช่ไหมครับกับพี่ใช่เฉลิมวุฒิใช่ไหมครับมันต่างกัน
อ่า อ่า ดู อ่า แต่ว่าเกณฑ์ฮอตเดิลเมืองไทยเนี่ยฉายาเขาคือมิดฟิลด์เท้าช่างทอง
ครับ
พี่หนุ่ยนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่ โอ้โห วางบอล ยิงไกล
ครับ
ฟรีคิก ครบหมดเลย
อ่า
มีคนบอกผมว่าพี่หนุ่ยเนี่ยเป็นคนที่เตะลูกสปรินต์ได้คนแรกของเมืองไทย จริงไหม
อืมเราไม่รู้ตัวหรอกแต่ว่าเราจินตนาการด้วยตัวเราเองว่าถ้าเราเปิดข้ามหัว backline ปกติมันจะแรงฉลับไปถึงประตูเพื่อนก็วิ่งไม่ทันเราก็ต้องเตะยังไงให้มันมีก็เรียกสกูนะ
อ่า อืม อ่าอ่า ครับเออ
ข้ามหัวปุ๊บบอลตกก็ไม่กระเด็นไปไกลเพื่อนก็วิ่งมาพอดีสามารถเล่นต่อเนื่องได้
อ่า อ่า มันคล้ายๆโลไดไหมครับพี่หนุ่ย
โลได้แต่ว่าใส่ spin หรือว่าใส่ใต้บอลเข้าไป
ใช่ไหม อ่า คือโลไดเนี่ยก็นึกภาพดัสกรทองเหลาอะ อันนั้นเป็นคนเตะโลไดเก่งมาก
อ่าพุ่งพุ่ง
ไปเตะเป็นได้ยังไงอะ
ก็เริ่มเล่าเนี่ย
เออ
พี่ชวลิตอีกอะตอนนั้นดูฟานเบคกันเบาแล้วเขาคุยกันคู่ต่อสู้ยืนกลางมันเตะใส่ก้อยเช้ามาเราก็ไปเลยโอ้โหกระจงกระจกแตกกันที่มาแถวบ้านแต่พอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเฮ้ยมันได้เฮ้ยดูไอเด็กคนนี้มันเตะซ้ายนี่คือการลอกเลียนแบบแล้วเราก็มาฝึก
เออ อืม
แล้วพอได้เนี่ยพี่ชวลิตเนี่ยบอกมึงต้องพุ่งถ้ามึงเตะคล้องช้างเมื่อก่อนเขาเรียกคล้องช้างเนี่ยคู่ต่อสู้มันก็ถอยทันหน่อยอะไรมึงต้องได้เฉียดหัวแล้วทำไมรู้ไหมตอนนั้นอยู่บางเขนทีมเยาวชนทีมอะไรเนี่ยมิดฟิลด์สองคนมึงพอวอร์มเสร็จอะไรมึงไม่ต้องมาเล่นลิงไม่ต้องไปเล่นเกมอะไรเขาไปเตะสองคนเป็นเดือนเดินกับเพื่อนอ่ะพอเขาพักแล้วจะเล่นเกมต่อไปอ่ะไอ้เฮ้ยแม่งให้เราเล่นเตะสองคนเนี่ยเบื่อชิบหายคือไม่รู้ตัว
อ๋อ อ่า อ่าอ่า อ่า ครับ
แต่พอไปเรียนปทุมคงคาเพื่อนที่เก่งๆอ่ะเฮ้ยทำไมมึงเตะบอลแม่นวะเราก็นึกก็เตะธรรมดาไม่เห็นแม่นอะไรแล้วพี่ชายเขาบอกไงรู้ไหมกาจะเป็นทิกให้กับน้องๆเขาไม่ได้ว่าเอามึงเตะกันไปสิบนาทีเนี่ยสองคนต้องภายในสามวินาทีต้องเตะกลับไปสิบนาทีโอ้โหยังเราวิ่งไปสิบรอบอ่ะเพราะว่าสิบวินาทีได้หนึ่งครั้งหนึ่งนาทีได้หกครั้งสิบนาทีต้องหกสิบครั้งนี่คือฝึกเป็นเดือนน่ะ
อืม อืม นี่แหละก็เป็นการฝึกฝนจนเป็นระดับมิดฟิลด์ ดาราเอเชีย พี่หนุ่ยอธิบายคำว่าดาราเอเชียหน่อย ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีแล้วใช่ไหม
ปัจจุบันยังมีแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้รับข้อมูลไม่ได้ศึกษาเพราะว่าพวกเราอาจจะไม่ได้มีใครที่ถูกโปรโมท
ยังมีเหรอ เออ
พูดตรงๆตอนนั้นก็เรายังเล่นบอลอยู่แล้วก็เล่นทีมชาติแล้วก็ยังแบบมันมีเทเล็กนะแล้วก็สมาคมเราอะโทรมาที่บ้านเนี่ยเฮ้ย
อืม อืมอืม ครับ
เขาเรียกพี่เป๋าฉายเป๋าฉายก็คือทีมฟุตบอลอาชีพของฮ่องกงที่มันจะเอาพี่ไปเล่นมันได้ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งเป็นบอลอาชีพเมื่อก่อนฮ่องกงยังมีบอลอาชีพแล้วแบงก์เทพจับยัดพี่เข้าทำงานเขาก็เลยเรียกพี่เป๋าฉายก็คือใครไหมพี่อ้วน
ครับ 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 พี่อ้วนภาษาศิลป์
เนี่ยมันมีเทเล็กมามึงจะไปร่วมทีมดาราเอเชียไหมที่กาตาร์พี่ก็บอกที่ไหนนะพี่เพราะว่าเพิ่งจบบอลคิงคัพหรืออะไรมาสดๆแบบที่จะแบบเหนื่อยล้าแบบ
ครับ อ่าอ่า
ไปเล่นบอลนะพิเศษที่นี่เขาก็พูดลักษณะไม่ได้มีความสำคัญอะไรใช่ไหมมึงจะไปไหมถ้าไปก็มาเอาเทเล็กไปขึ้นตั๋วที่กราฟแอร์
อืม ครับ อืม
โอ้โหเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอตัดสินใจนะมันก็เหนื่อยแล้ว
อ่า
พี่ฤทธิ์บอกฮะดาราเอเชียเหรอมึงต้องไปเราก็อ๋อพี่อ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปปรากฏว่าเราก็ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเงี้ยนะไปไม่ได้นั่นอะไรไปรับเทเล็กปุ๊บไปที่กราฟแอร์ตรงสีลมบริษัทกราฟแอร์ไปยื่นที่เคาน์เตอร์ข้างในปุ๊บพนักงานคนไทยก็บอกคุณเฉลิมวุฒิครับเชิญข้างบนเลยเราก็เดินขึ้นไปโอ้โห
อ่า อืม
ยืนเป็นแถวเลยกราฟแอร์ก็พวกอาหรับนะใส่สูทโยตบมือแบบชูป้าย
อืม
Welcome Asia All Star โอ้โหให้ของชำร่วย souvenir อะไรเต็มเลยแล้วก็ตั๋ว First Class ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เรา
ครับ ในชีวิตเลย
ในชีวิตที่พอลงเครื่องปึ้งมีพวงมาลัยมาคล้องแบบมันยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดอ่ะเราคิดว่าไปแค่บอล
ครับ
นั่นเพราะมันไปก่อนหนึ่งอาทิตย์อุ่นเครื่องสองแมตช์กับใคร
เราเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรถูกไหม อืม
ฮังการีซึ่งเป็นตัวแทนจะเตรียมแข่งบอลโลกแล้วพอไปเข้าโรงแรมปุ๊บแม่งเป็นห้องสูทมันเตรียมชุดไว้ให้เลยนะรองเท้าสตาร์ท
อืม
โคป้ามุนเดียม
อืม
เรายังไม่เคยชินเรามันมีคำมาทีแรกปุ่มจะหักโอ้แม่งแจกรุ่นอะไรวะไอ้ห่าเดี๋ยวปุ่มก็หักแล้วแต่นั่นคือโคป้ามุนเดียมตัวแรกที่
อืม อ่า
Adidas เป็นสปอนเซอร์
คือยุคนั้นมันเป็นลาปาต้าก่อนใช่ไหมพี่แล้วก็แล้วก็มาเป็นโคป้าใช่ไหม
ใช่ถูกแอ่เนี่ยถ้าอย่างนี้คุยกันรู้เรื่องแล้วก็มีซองเอ้าห้าร้อยเหรียญก็ห้าร้อยเหรียญแล้วก็กลับอีกห้าร้อยเหรียญในกงนาฬิกา Asia All Star หมดเน็กไททุกอย่างแม่งแบบโอ้โห
ครับ
แล้วทำไมรู้ไหมแม่งได้เสื้อเบอร์สี่แล้วรองเท้ารู้ไซส์ได้ยังไงไซส์สตาร์ทคือเป๊ะ
มีข้อมูลเราหมดเลย
มีข้อมูลพอเข้าไปอยู่ห้องสูทปุ๊บเฮ้ยแม่งทำไงต่อไปวะอาลูมกรรมเดินมาประตูมาเลเซียก็ได้รับเกียรติเป็นดาราเอเชียในสมัยนั้นเดินมาก็เหมือนมันรุ่นพี่เขารุ่นพี่หน่อยเขาก็มา
อืม
take care เฮ้ย you ขาดอะไรไม่ได้นั่นหรือยังได้นี่หรือยังคือมาช่วยดูแลเพราะว่าภาษาอังกฤษเราไม่แข็งแรงเกาหลีอ่ะติดคนเดียวชอยชุนโฮ
อืมอืม ซอยซุนโฮถ้าเมื่อก่อนใครทันดูฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพเนี่ยเกาหลีก็จะมีซอยซุนโฮของไทยก็จะมีปิยพงษ์กองหน้าอ่าถ้าใครทันนะ
อ่าสุด จิยพงษ์นั่นแหละสุดหน้า นะฮะปรากฏว่ามีชอยชุนโฮแต่มีเจ้าหน้าที่ทั้งล่ามทั้งเจ้าหน้าที่สมาคมไปสามคนเขาไปสี่คน
อืม ครับ
แต่เราไปกันโดดเดี่ยว
คนเดียว
<laughs> นี่คือนี่คือนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วเขาก็พูดว่าทุกคนมาเนี่ยมาจาก
<laughs>
เอ เอฟ ซีสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียเป็นคนเลือกแล้วก็มันมีลำดับเลยยี่สิบห้าอันดับเขาประกาศเลยชื่อแต่ละคนเลยยืนตบมือกันแล้วก็คุณได้แชมป์ลีกของสโมสรคุณคุณได้แชมป์ในประเทศในนามทีมชาติแล้วคุณก็ลงเกิน
เป็นคนเลือก ครับ อืมในประเทศ ครับ
เก้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในการแข่งขันทุกทัวร์นาเมนต์เขาจะให้คะแนนหลังจากที่บอลโลกจบก่อนสี่ปีเนี่ยเขาจะมีจัดเป็นรวมทีมดาราเอเชียเพื่อให้เป็นเกียรติประวัติทุกคนแหละว่าผู้คนมีสิทธิ์เล่นได้ครั้งเดียวนะไม่ใช่หมายถึงดาราเอเชียติดทุก
อืม อ๋อดาราเอเชียติดได้ครั้งเดียว
ก็คือได้รับแล้วก็คือ
ครับ
ถือว่าเป็นเกียรติแล้ว
ครับ
แล้วเราก็อยู่ประมาณอันดับที่ สิบเจ็ด สิบแปด คือจริงๆแล้วเนี่ยดาราเอเชียเนี่ยก็คือคนที่จะต้องไปเป็นตัวแทนของประเทศเพื่อไปประชาสัมพันธ์เพื่อไปแนะนำคนอื่นให้รู้ว่าเราคือหนึ่งในดาราเอเชียเพราะมันโดนใบเหลืองก็ไม่ได้ใบเหลืองไม่ได้ใบแดงไม่ต้องพูดถึงครับ
อ๋อ อันนี้คือประมาณปีไหนครับพี่หนุ่ยครับ
ประกาศปีสองแปดแต่ว่ากิจกรรมมันปีสองเก้า
ปีสองแปดคือปีซีเกมครั้งที่สิบสามที่กรุงเทพ
สองห้าสองแปด ใช่หลังจากซีเกม
สองเกม เจอฮังการี
สองเกม หนึ่งหนึ่งกับสามหนึ่ง
พี่หนุ่ยได้ลง
ก็สลับกันได้ลงก็ได้ลงด้วย
พอพอพี่หนุ่ยเสร็จปุ๊บครั้งต่อไปก็เป็นพี่หลอพี่ชายคงศรี
ใช่
แล้วก็ล่าสุดก็คือดุสิตเฉลิมแสง
แล้วก็ ดุสิตเฉลิมแสง
โอ้โหและฟุตบอลไทยณวันนั้นมันอยู่ตรงไหนของเอเชีย
จริงๆน่ะเราเจอเกาหลีไม่กลัวนะความรู้สึกเออตอนนั้น
วันนั้นนะสามสิบสี่สิบปีแล้ว
เจอญี่ปุ่นเนี่ยมึงไล่มาเถอะเออเดี๋ยวมึงก็โดน
อ่าอ่า
นะเรามีกองหน้าที่เร็วก่อนหน้านั้นที่เราชนะมันโอลิมปิกครั้งเนี้ย
ครับ อืม
มันได้ที่สามนะแต่ว่าตอนนั้นนักนักฟุตบอลเราแม่งปิยพงศ์ก็เร็วชลอก็เร็วมาดาดหรือบุญนำแม่งก็แบบเผลอไม่ได้มันก็ปื๊ด
อืม ครับ
วรวรรณนี่ก็ถือว่าโอ้โห skill ก็สูงเพียงแต่ว่าแรงบันดาลใจกับการสนับสนุนในตอนนั้นการเตรียมความพร้อมเนี่ยเราอาจจะไม่มี
อืม ณวันนั้น
นะวันนั้นพี่เล่นไปเนี่ยบางทีโอ้ยเฉลิมวุฒิตกแล้วเว้ยเราฟึดขึ้นมาอีกก็ติดอีกอะถ้าเล่นเสร็จแล้วจะได้เงินเดือนขึ้นหรือว่า
อ่า
ครั้งนี้จะซื้อตัวเรามันไม่มี
นี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของพี่หนุ่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่หนุ่ยไปเล่ากับของรางวัลได้ยินว่ามีทั้งรองเท้าทองคำมีทั้งโอ้เยอะแยะไปหมดเลยเอาปิดท้ายตรงนี้เล่นทีมชาติมาจำผลงานตัวเองได้บ้างไหม
ก็แชมป์ซีเกมสามสมัยซ้อนคิงคัพห้าครั้งแล้วก็มีแชมป์อินโดจีนแชมป์เล็ก
ครับ อ่ารายการพิเศษ
อะไรอย่างเงี้ยรายการพิเศษส่วนสโมสรก็ทุกถ้วยหมดเลยข้อสำคัญคือเข็มควีนสตาร์ที่รับจากพระราชินีนาถ
ควีนสตาร์ ครับอยู่ในชุดที่ชนะโอลิมปิกญี่ปุ่นห้าสองด้วย
ญี่ปุ่น นิดนึงให้หนึ่งลูกปิยพงษ์สามชลอหนึ่งเนี่ยนิด
นี่ นี่ ความจำยังแม่น
<laughs>
เดี๋ยวไปต่อกันตรงนู้นนะครับตรงที่เก็บของรางวัลมีเรื่องเล่าอีกเยอะมากติดตามกันครับ เอาขออนุญาตเลยพี่เดี๋ยวพาเดินไปด้วยอันนี้เป็นสมัยไปคุมศรีสะเกษเนาะ
ครับ ใช่ อันนี้คือศรีสะเกษเป็นแมตช์ที่เราได้เข้าชิงกับบุรีรัมย์คุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของสปอนเซอร์ให้กับท่านนายนะครับ
อ่า อืม ครับอันนี้รูปจำไม่ได้แต่ว่าผมเห็นแล้วสนามศุภชลาศัยใช่ไหมนี่ผมขอโชว์ภูมิหน่อยแล้วกันแถวนั่งจากขวานะครับสุรักษ์ชัยกิตินำโชคชัยเจริญชลอหงส์ขจรจิรวุฒิมีสูงเนินใช่ไหมพี่
นั่งจากขวา ใช่
สุทินชัยกิติประทีปปานขาวสมชายซับเพิ่มเมื่อกี้จำไม่ได้คนเดียวคือเครือฟ้ากมลรัตน์
อ่า
ข้างบนก็เป็นอาจารย์อาถรรพ์ทรงงามทรัพย์สมปองนันทประภาสินปิยพงษ์ผิวอ่อนณรงค์อาจารยุทธวรวรรณชิตวนิชอาจารย์ประวิทย์ชัยสามวิทูลกิจมงคลศักดิ์ธนิตอาลีสง่ากุลเฉลิมวุฒิสง่าพลวิราชน้อมเจริญแล้วก็อาจารย์ประพันธ์เปรมศรี
ครับ โอ้โห
โอ้โหนี่
โอ้โห
บอกแล้วว่าแฟนพันธุ์แท้
อันนี้สุดยอดเลย
แต่ชุดไหนพี่หนุ่ยจำได้ไหม
ชุดคิงคัพที่ตอนนั้นแบ่งเป็นสองทีม
อ่า คิงคัพเมื่อก่อนมีทีม A ทีม B
ทีม A ทีม B แต่อันเนี้ยปีนั้นเป็นแดงกับน้ำเงินชุดแดงคือชุดใหญ่
อ๋อครับ
ชุดน้ำเงินคือชุดเล็ก
คือโชว์ภูมิอย่างนั้นแหละรูปนี้ครับพี่หนุ่ยครับผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมจากฟุตบอลสยามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมัยทำพัทยายูไนเต็ด
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับแต่ว่าสยามกีฬาผู้จัดเนี่ยแล้วก็
ครับ งานโกลเด้นบอลนะฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล
ได้ได้มอบทั้งทั้งที่เราไม่ได้เป็นทีมแชมป์นะครับคือต้องหนีตกชั้น
ครับ
พอเลขที่สองเนี่ย
อืม
เราก็พรวดขึ้นมาจบที่อันดับสามแต่ว่ามาอยู่ในอันดับสี่เพราะลูกได้เสีย ตอนที่พี่เข้าไปคุมเนี่ยถ้านับเป็นคะแนนเนี่ยคือแชมป์ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของความภูมิใจที่เรามาในอาชีพของโค้ช
อืม ครับมามุมขยับมาเรื่อยๆครับพี่อันนี้น่าจะเป็นรูปในครอบครัวเนาะ
ครอบครัวเป็นหลักนะครับ
อ่าผมคุยหลังไมค์ไปละพี่ชายพี่หนุ่ยเมื่อก่อนไปเล่นบอลปิ้นครับที่โรงเรียนผมที่เชียงใหม่อยู่
อ่าอ๋อนี่อ่าทีมน้องแลอาจารย์สมเกียรติ
ทีมนกแลจำได้นี่บางคนไม่รู้นกแลก็คือนกแก้วเนี่ยเมื่อก่อนมีทีมฟุตบอลดังมากนะครับพี่หนุ่ยตู้นี้โอ้โห
ใช่ โอ้เมื่อก่อน อ่า
อันนี้คือ
โอ้ นี่คือเยาวชนอาเซียนชิงแชมป์อาเซียนที่เราได้แชมป์ที่มาเลเซียอ่านั้นคิงคัพครับได้เลยได้เลย
อืม ขออนุญาตหยิบหยิบมาให้ดูนิดนึงเพราะว่าอันนี้มันคือเหรียญถ้วยพระราชทาน
ได้เลย
Kings Cup
ครับ
และอันนี้คือเหรียญทองกีฬาซีเกม
ซีเกมกีฬาสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่าอ่ารูปที่มง
นี่อ่ะพี่หนุ่ยเล่าต่อเลยอ่านี่นี่รูปนี้เลยนี่นี่
อันนี้คือ คือรูปที่ทำประตูได้ในลูกที่สองคือเป็นลูกที่ปลดล็อกเพราะว่าช่วงที่เรานำหนึ่งศูนย์เนี่ยโอ้สิงคโปร์ตอนนั้นเฟนดี้อมัดเล่นในลีกฮอลแลนด์
อ่า ครับ ครับอ่า
แล้วตอนนั้นน่ะถือว่าดาราเอเชียอยู่ในสนามสามคน
ปิยพงษ์เฉลิมวุฒิพิชัย
ครับโบกาซีเซ่เป็นโค้ชก็เลยให้เฉลิมวุฒิเนี่ยเป็นตัวสอดแทรก
อ่า ฟันดี้อำมาตย์ก็คือพ่อของอิกฟานฟันดี้กองหน้า
อ่าครับ
บี จี นะครับแต่ว่าผมเห็นอันนี้ฮะรับประกันคุณภาพฮะเหรียญควีนสตาร์ครับ
อ่า
เมื่อก่อนครับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพคือทีมชาติฟุตบอลถ้วยพระราชทานควีนส์คัพคือสโมสรถูกต้องไหมครับพี่หนุ่ย
ครับใช่
แล้วควีนคัพเมื่อก่อนก็จะมีทีมเชิญมหาวิทยาลัยฮานยาง
ใช่
มีอะไรเงี้ย
ครับ
นี่กดควีนสตาร์ไปก็คือออสตาร์เจ็ดครั้งครับคนธรรมดาที่ไหนทำได้
ครับ ว้าว ก็แต่การได้รับเข็มควีนสตาร์ก็คือเอาสิบเอ็ดคนที่ดีที่สุดแต่ละตำแหน่ง
<laughs> ครับ ครับ
ได้รับเข็มควีนสตาร์จากพระบาทสมเด็จพระราชินีนาถ
ครับ
แล้วก็ท่านได้ทรงเสด็จมามอบในครั้งแรกซึ่งเป็นความภูมิใจมากก็ยังมีรูปถ่ายเก็บไว้นะครับ
อืม ครับ แต่อันนี้ครับคือที่เราทิ้งท้ายไว้นี่คือรองเท้าทองคำฮะอันนี้ให้ดูก่อนนะฮะผมว่าไม่น่าจะมีคนเคยเห็นเท่าไหร่นะ
ช่วงนั้นสองปีอดีตเป็นสปอนเซอร์ก่อนหน้านั้นเนี่ยได้สามรางวัลนะครับ
ครับ โอ้แต่มองไม่ค่อยเห็นละ
นักฟุตบอลยอดนิยมอันนี้นักฟุตบอลยอดนิยมประจำทัวร์นาเมนต์อันนี้คือกองกลางยอดเยี่ยม
อ่า
อันนี้คือนักฟุตบอลยอดเยี่ยมนี่คือสามรางวัลที่ได้ในวันนั้น
เหมาหมดเลยเหรอ ผมเข้าใจว่าพี่หนุ่ยลายฟุตบอลเนี่ยมันเป็นลายแอสเตกาตอนบอลโลกปีแปดหกใช่ไหม
ใช่ ใช่ นี่นี่คือลายฟุตบอลนั่นเลยนะครับ
อ๋อ พี่หนุ่ยขอโชว์รองเท้าทองคำหน่อยฮะ
ครับ นักฟุตบอลยอดเยี่ยมรองเท้า Adidas ฟุตบอลถ้วยพระราชทานเพชรกอสองห้าสามหนึ่งคือตอนนั้นก็สามสิบละอันนี้
อืม มันยกออกมาไม่ได้พี่เอายกได้เหรอโอ้โหไม่กล้าจับ
ยกได้เลย ดูน้ำหนักน้ำหนักอ่ะลองดูน้ำหนักก็เหมือนกับที่นักเตะในยุโรปรับ
อืม
รองเท้าทองคำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนนั้นจะเป็นรุ่นหัวกะโหลกอาดิดาสที่เป็น
ครับ World Cup
World Cup
อืม
ต้องคนอย่างเงี้ยถึง นี่แล้วข้อสำคัญคือปุ่มเนี่ยเขาถอดได้เนาะเนี่ยเหมือนปุ่มไฟอ่ะอ้าวก็แบบเขาทำเลียนแบบของแท้เลยครับ
เฮ้ยถอดได้เลยเหรอ อ๋อ
เนี่ยถ้าคนนักฟุตบอลสมัยก่อนเนี่ยจะรู้เลยว่า
อ่า
นี่คือรองเท้าที่เปลี่ยนปุ่มได้ได้ถือโชว์เป็นความภูมิใจ
ครับ
เพราะว่าอะไรมันอายุด้วยนะแต่ก็ยังได้เป็นหนึ่งในในในความสามารถในทัวร์นาเมนต์
อ่า ครับ มองย้อนกลับไปอะไรทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้และรู้สึกอย่างไรกับมันบ้างกับเส้นทางตลอดเวลาที่ผ่านมา
พี่ชายเคยบอกว่าถ้ามึงรักมึงชอบมึงเล่นไปความสำเร็จจะมาเกินคาดเสมอ
อืม
นะครับ
เอาสุดท้ายครับพี่หนุ่ยปัจจุบันนี้ก็ยังติดตามข่าวสารฟุตบอลไทยเสมอเนาะยังอยากจะไปลงข้างสนามเป็นโค้ชอยู่ไหม
ส่วนหนึ่งก็ยังมีไฟแล้วก็พอดูบอลปุ๊บมันก็ยังมีความเสียดายเราก็พยายามจินตนาการว่าถ้าเราไปอยู่ทีมนี้
อืม อืม
เราอยู่ทีมที่มีคุณภาพตัวผู้เล่นที่ดีเราจะต้องทำยังไงเราอยู่ตัวคุณภาพที่เขาจะต้องเล่นเราจะเล่นยังไง
อืม เอาเป็นว่า
ครับ
อยู่ทีมไหนเราก็สามารถที่จะ
ยัง
adapt ให้มันเข้ากันได้ยังมีไฟในการทำทีมอยู่
อ่านั่นแหละ ยังมีไฟในการนำทีมหรืออย่างน้อยได้เป็นที่ปรึกษาเพื่อที่จะดูการทำงานของโค้ชแนะนำช่วยสนับสนุน
อืม อ่าอ่า ครับ
นะหรือว่าวางเทคนิคหรือว่าการดูคุณภาพตัวผู้เล่นร่วมกับการทำงานของโค้ชก็ยิ่งดีเพราะว่ามันไม่ต้องไปใช้ร่างกายในการที่จะต้องลงไปเหนื่อย
อืม อืม ครับคำถามสุดท้ายแล้วกันเมื่อไหร่ฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกครับ
สไตล์การเล่นถ้าเราเล่นกับอาเซียนเราสามารถที่จะ entertain เปิดเกมรุกแต่เราเล่นเอเชียเราก็ต้องเล่นรัดกุมแล้วก็ต้องศึกษาข้อมูลคู่ต่อสู้นะฮะแล้วข้อเสียที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็คือว่าตอนนี้ทีมที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะใช้ตัวต่างชาติเป็นแกนหลักนะฮะมันก็เลยทำให้ตัวไทยเป็นตัวประกอบ
อืม อืม อ่า
แต่พอตัวไทยจะมาเป็นทีมชาติเนี่ยความนิ่งในความเป็นผู้นำ
ครับ
ในทุกแดนไม่มีเหมือนญี่ปุ่น
ครับ
ตอนช่วงที่เราชนะมัน ห้าสาม แล้วมันเชิญเราไปอีกสองปีปรากฏว่ามันบูรณาการบอกอีกสิบปีจะไปบอลโลก
อืม อืม
เราเดินหัวเราะกันแล้วมันก็ไปโถ่เว้ย
อืม เอาฟังไว้นะฮะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของนักเตะดาราเอเชียเฉลิมวุฒิสง่าพลนะครับวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่ยมากๆเลยนะครับอยู่กันมาสอง
ครับยินดีครับยินดีขอบคุณมาก
อี พี นี่คือ Bubble Way นะครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันถ้าต้องการสนับสนุนรายการเป็นโฆษณาผู้สนับสนุนทัก inbox มาได้เลยเจอกันทุกวันอังคารกับ Bubble Way วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับขอบคุณพี่หนุ่ยอีกครั้งด้วยคร
ครับยินดีครับสัวัสดีครับ
บ